พื้นที่สีแดงเฝ้าระวังจับตาหย่อมแอลเคลื่อนเข้าไทย ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 6 กันยายน 2565 ขอพาทุกท่านมาจับตาพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณประเทศไทยและจับตาหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเกิดขึ้นในบริเวณประเทศเวียดนามซึ่งมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทย โดยจะทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น รวมถึงอาจจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางแห่งซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน และในวันนี้บริเวณประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากเหตุปัจจัยใดพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสุดจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ลักษณะอากาศโดยทั่วไปของบริเวณประเทศไทยยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยภาคใต้และอ่าวไทย ประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังแรงที่ยังคงพาดผ่านอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก จึงยังคงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งมาดูจากโมเดลสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศของ ECMWF จะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นจะเกิดตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงจึงทำให้บริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก่อนส่วนมากจะเป็นในบริเวณตอนกลางของภาคตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดตรัง ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่จังหวัดเลยหนองคายอุดรธานียโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานี ซึ่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกตั้งแต่ช่วง 3 นาฬิกาที่ผ่านมา เมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงบ่ายจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคใต้ซึ่งในบริเวณภาคใต้จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากที่สุดส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีแค่กลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมเท่านั้น จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกาปรากฏกลุ่มเมฆฝนแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมมากขึ้นและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ที่จะมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่ง ส่วนในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวได้เล็กน้อยเท่านั้น เมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกาจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนดังกล่าวยังคงมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งจากโมเดลปรากฏพื้นที่สีแดงในบริเวณภาคกลางแสดงว่าในบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเมื่อถึงเวลา 23 นาฬิกาในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่รวมไปถึงในบริเวณภาคตะวันออกที่จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในแถบบริเวณชายฝั่ง ส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนค่ะจากปัจจัยดังกล่าวนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในแต่ละช่วงเวลาแตกต่างกันไป โดยจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากรวมทั้งจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ โดยทั่วทั้งประเทศจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60% ถึง 80% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นต้องมาจับตาในช่วงวันที่ 7 กันยายนนี้ เนื่องจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศเวียดนาม และจะเคลื่อนตัวผ่านเข้ามาหาบริเวณประเทศไทย ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทย ในช่วงวันที่ 8 กันยายน 2565 ซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้หลายแห่ง หลายพื้นที่ รวมทั้งจะเกิดลมกระโชกแรงตามมาด้วย แต่ในขณะเดียวกันอาจมีบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่จะมีฝนน้อย เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าว จะมีมวลอากาศเย็นแผ่อิทธิพลเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทย จึงทำให้บริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบางแห่ง จะมีฝนลดน้อยลงไป ตั้งแต่วันที่ 6-7 กันยายนนะคะ หลังจากนั้นในวันที่ 8 กันยายน ในพื้นที่ดังกล่าว กลุ่มฝนจะเริ่มเข้ามาปกคลุมเป็นปกติ ทำให้ทุกภาคจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามาปกคลุมนั่นเอง ซึ่งจะทำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้มีฝนตกหนัก ตกแช่ และตกนาน โดยเมื่อดูโมเดลไปในวันที่ 9 กันยายน จะปรากฏพื้นที่สีแดงอยู่ในบริเวณใจกลางของประเทศ นั่นก็หมายถึงว่าบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้น เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยนั่นเอง หลังจากนั้นในวันที่ 10 กันยายน หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง จึงยังคงทำให้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง จนมีพ่อแม่พี่น้องบางท่านได้สอบถามมาว่าฝนจะลดลงเมื่อไหร่แอดมินต้องขอบอกเลยว่าในช่วงนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่ามรสุมที่พัดเข้าหาบริเวณประเทศไทยยังคงมีกำลังแรงจนถึงวันที่ 15 กันยายน ประกอบกับร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านอยู่ในบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเช่นกันจึงยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุกที่สุดของฤดูฝนอาจจะทำให้บางพื้นที่มีฝนตกหนักตกแช่และตกนาน บางพื้นที่มีมวลน้ำสะสมส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากแต่ในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอฝนแล้วก็แจ้งรวมถึงรายงานสภาพอากาศมาว่าฝนไม่ตกแห้งแล้งและร้อนทั้งๆที่พ่อแม่พี่น้องบางท่านอยู่ในจังหวัดเดียวกันแต่สภาพอากาศกลับแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ซึ่งแอดมินก็เข้าใจทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังหรือพื้นที่ที่เกิดความแห้งแล้งและความร้อนก็ขอให้สภาพอากาศเข้าสู่สภาวะปกติโดยไวโดยพื้นที่ที่ตั้งหน้าตั้งตารอฝนก็ขอให้ฝนเข้าไปตกหนักตกนานส่วนในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมก็ขอให้ฝนตกน้อยๆแล้วก็ขอให้ฝนที่จะตกถูกลมพัดเข้าไปตกในพื้นที่ที่ไม่มีฝนด้วยเถอะนะคะซึ่งไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรมนุษย์โลกอย่างเราก็ต้องปรับตัวและอยู่กับมันให้ได้นะคะนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นสิ่งสำคัญที่สุดขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ